สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆลุงป้าน้าอามิตรรักนักสะสมเหรียญเก่าแบงก์เก่า วันนี้กษาปณ์เมืองสยามก็มาพร้อมกับเหรียญ10 บาทที่มีราคาสูงที่สุดณตอนนี้นะครับ ที่หลายๆคนนั้นขอข้อมูลเข้ามานะครับ บอกว่า กษาปณ์เมืองสยามนะครับ ขอข้อมูลเหรียญปีพ.ศ.นี้แบบละเอียดหน่อยนะครับ วันนี้ก็เลยนำเอาเหรียญนี้ปีพ.ศ.นี้นะครับ ที่พี่น้องนั้น ต้องการข้อมูลและก็มีการเก็บสะสมนะครับ หลายๆคนนั้นมีความต้องการอย่างมากเลยทีเดียวสำหรับเหรียญปีพ.ศ.นี้นะครับ ซึ่งเขามีราคาการซื้อขายถือได้ว่าสูงมากๆนะครับ ใครก็อยากได้นะครับ เหรียญปีพ.ศ.นี้หายากแล้วนะครับ หายากเต็มทีนะครับสำหรับ ปีพ.ศ.ต้นๆเลยทีเดียวนะครับ ถึงอย่างไรก็ดีนะพี่น้องก็อยากจะฝากพี่ๆน้องๆนะครับ การเก็บสะสมอยากจะให้เก็บสะสมในลักษณะเหรียญที่มีความโดดเด่นและความสวยงามนะครับ ลวดลายต่างๆนั้นต้องมีสภาพที่สวยงามนะครับ ในวันข้างหน้าจะทำให้มีมูลค่าและก็มีกำไรในการซื้อขายกันนะครับ พี่น้อง สำหรับเหรียญ10 บาทก็มีอยู่หลายปีหลายพ.ศ.ด้วยกันนะครับ ที่ มีราคาการซื้อขายนะครับ มีความต้องการในตลาดนักสะสม หลายๆท่านก็บอกว่า เหรียญนะครับ มันก็มีราคาเพียงแค่หน้าเหรียญเท่านั้นเองนะครับ มันก็จริงนะครับ อันนี้กษาปณ์เมืองสยามก็ ไม่ได้เถียงนะครับเนาะ มันก็มีราคาเพียงแค่หน้าเหรียญนั่นแหละนะครับ ส่วนที่ การสะสมนะครับเนาะ หลายๆคนบอกว่าจะสะสมไปทำไม สะสมแล้วได้อะไร จริงๆแล้วนะครับพี่น้อง การสะสมเยอะเราก็มีเยอะนะครับ สะสมน้อยเราก็มีน้อย หรือว่าเป็นการเก็บการออมนั่นเองนะครับ ส่วนที่เรานะครับ เอาไปขาย เอาไปเก็งกำไรนั้น ได้มากกว่าหน้าเหรียญนั่นถือว่าเป็นดอกเบี้ยนะพี่น้อง ถือว่าเป็นดอกเบี้ยในการเก็บสะสมนั่นเองเนาะ อันนี้ก็แล้วแต่นะครับ ให้ใช้จิตวิจารณญาณในการรับชมข้อมูลข่าวสารต่างๆด้วยนะครับ ทุกอย่างนะครับทำมันเกิดขึ้นจากความรักความชอบของแต่ละคนเนาะ มันบังคับกันไม่ได้ คนเรามันรักไม่เหมือนกันนะ บางคนรักที่จะใช้ ไม่รักที่จะเก็บบางคนรักแต่จะใช้แต่ไม่รู้จักหานะครับมันไม่เหมือนกันนะพี่น้องบางคนรู้จักหาแต่ไม่เคยรู้จักใช้เนาะเก็บอย่างเดียวหาอย่างเดียวเก็บอย่างเดียวไอ้คนใช้ก็หลับหูหลับตาใช้อย่างเดียวนะครับอันนั้นก็จะใช้อะไรก็ไม่ว่านะครับเนาะก็ต้องดูด้วยนะครับความเหมาะสมเนาะ วันข้างหน้าเราอาจจะได้พึ่งพาเงินพวกนี้ก็เป็นได้นะพี่น้องเอาละเราไปที่เหรียญของเรากัน เหรียญชนิดราคา10 บาทนะครับพี่น้องที่ผลิตมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2531 เนาะไปจนถึงปีพุทธศักราช 2551 ก็คือเป็นเหรียญที่มีลักษณะแบบนี้นะครับส่วนอีกแบบพระเศียรใหญ่ก็จะเป็นตั้งแต่ปีพ.ศ. 2551 เป็นต้นไปเหมือนกันนะครับปี 51 จะมี2แบบด้วยกันนะครับจะมีแบบพระเศียรเล็กแบบนี้และก็แบบพระเศียรใหญ่นะครับส่วนแบบพระเศียรเล็กนั้นก็ หลายๆคนก็มีการเก็บสะสมเช่นเดียวกันนะครับส่วนเหรียญนี้ทำไมถึงบอกว่ามีราคาที่สูงทำไมถึงบอกว่า มีความต้องการในตลาดนักสะสมมากนะครับซึ่งเหรียญปีพ.ศ.นี้นะครับตามหน้าเว็บไซต์นะพี่น้องมีราคาการซื้อขายกันตั้งแต่ 1,400 บาทนะไม่ธรรมดานะพี่น้อง สภาพสวยๆเนี่ยเขาซื้อขายกันตั้งแต่ 1,400 บาทเลยทีเดียวนะครับแต่ก็อาจจะมีขึ้นลงนะอาจจะมี 1,200 1,300 นะครับแต่ ส่วนใหญ่แล้วนะครับส่วนใหญ่แล้วเขาซื้อขายกันอยู่ที่ราคา 1,400 บาทขึ้นไปนะครับเห็นสูงสุดอยู่ที่ 1,900 ถึง 2,000 บาทนะครับประมาณนั้นนะครับปีพ.ศ.นี้ถือว่าสวยงามมากๆรายละเอียดของเหรียญนะพี่น้องรายละเอียดของเหรียญนั้นภาพประธานด้านหน้าเป็นพระบรมรูปในหลวงรัชกาลที่9นะครับในหลวงรัชกาลที่9เป็นเหรียญที่ไม่ได้ขัดเงานะพี่น้องเป็นเหรียญที่ไม่ได้ขัดเงา เป็นเฟืองสลับเรียบนะครับวงขอบเนาะ วงขอบเป็นเฟืองสลับเรียบขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางนั้นหรือว่าไดมิเตอร์นะครับก็อยู่ที่26มิลลิเมตรนะครับ ภาพประธานด้านหน้ากลางเหรียญมีพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชผินพระพักตร์ทางเบื้องขวาทรงเครื่องบรมขัตติยราชภูสิตาภรณ์ทรงฉลองพระองค์คลุยภายในวงขอบเหรียญ นะครับ มันอาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะพี่น้อง มันมืดนะครับมืดแล้วก็ใช้แสงไม่ได้เนาะมันสะท้อนนะครับ ภายในวงขอบเหรียญระบุภูมิพลอดุลยเดชนะครับส่วนอีกด้านหนึ่งระบุรัชกาลที่9พี่น้องจะเห็นถึงความสวยงามนะความ สมบูรณ์แบบของเหรียญปีพ.ศ.นี้นะครับวงขอบเราจะเห็นได้ว่าเป็นวงขอบสีเงินนะครับปกติแล้วเขาจะเป็นวงขอบสีทองนะครับด้านในแต่อันนี้ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นวงขอบสีเงินนะครับส่วนใหญ่นะ เพราะว่า ปีต้นๆเนี่ยนะครับแม่แบบแม่พิมพ์เนี่ยจะไม่ค่อยสึกเท่าไหร่นะครับจะไม่ค่อยสึกเท่าไหร่ ดังนั้น เราก็เลยเห็นในลักษณะแบบนี้ค่อนข้างเยอะเนาะไม่ว่าจะเป็นปี 31 ปี 32 ปี 33 นะครับปี 34 จนถึงปี 41 เนาะเราก็ยังเห็นอยู่นะครับในลักษณะแบบนี้ส่วนด้านหลังนะครับกลางเหรียญพี่น้อง กลางเหรียญนั้นเป็นรูปพระปรางวัดอรุณราชวรารามนะครับภายในวงขอบเหรียญเบื้องบนนะครับเบื้องบนนี้นะครับมีอยู่4จุดนี้ก็จะเป็นอักษรเบลนะครับซึ่งมีความหมายบอกว่า10นั่นเองนะครับอักษรเบลเนาะอำนวยความสะดวกให้กับ พี่ๆน้องๆที่มีปัญหาเรื่องการมองเห็นนั่นเองนะครับเนาะผู้พิการทางสายตานั่นเองนะครับ ส่วนเบื้องล่างนะครับเบื้องล่างก็จะระบุ10ซึ่งเป็นตัวเลข10ไทยและ10ฮินดูอาราบิกนะครับโดยมีคำว่าบาทขั้นตรงกลาง นะครับ นี่ก็คือ ด้านล่างเนาะ ส่วนนะครับ ฝั่งนี้ก็จะระบุประเทศไทยอีกฝั่งหนึ่งก็จะระบุปีพุทธศักราชที่จัดทำคือปีพ.ศ. 2531 นั่นเองนะพี่น้อง ซึ่งปี 31 นี้นะครับวันที่ประกาศใช้นะพี่น้องก็จะเป็นวันที่ 13 กันยายนนะครับ13 กันยายน ปีพุทธศักราช 2531 นะครับ จำนวนการผลิตนั้นเขาผลิตออกมาเพียงแค่ 60,200 เหรียญเท่านั้นเองนะครับ 60,200 เหรียญนะครับ ในเว็บไซต์ก็อย่างที่บอกนะครับการซื้อขายนั้นตั้งแต่หลักพัน 2,000 3,000 4,000 5,000 ขึ้นไปนะพี่น้อง ส่วนหน้าตามเพจนะครับตามเพจนั้นการซื้อขายนะครับเราจะเห็นได้ตั้งแต่ 1,400 1,500 1,600 1,700 1,800 โอ้ไม่ธรรมดานะครับเหรียญปีพ.ศ.นี้ไม่ธรรมดานะครับ ส่วน ตามร้านออนไลน์ต่างๆนะพี่น้องการซื้อขายตามร้านออนไลน์นั้นไม่ต้องไปพูดถึงนะครับพี่น้องตัวนี้สูงสุดแล้ว นะครับตามร้านออนไลน์ตามสื่อร้านออนไลน์ต่างๆนะครับการซื้อขายเหรียญปีพ.ศ.นี้แตะไม่ได้เลยทีเดียวนะพี่น้อง ใครซื้อได้ในราคาที่ต่ำก็บอกหน่อยแล้วกันนะครับสำหรับเหรียญปีพ.ศ. 2531 นะครับส่วนใหญ่แล้วไม่ต่ำกว่า 1,400 1,500 นะครับไม่ต่ำกว่านะครับ มีแต่สูงกว่าทั้งนั้นเลยเนาะ นี่ก็คือเหรียญของปีพ.ศ. 2531 นะครับยังคงเห็นในสภาพที่สมบูรณ์สวยงามลวดลายชัดเจนเนาะยังไม่สึกหรอนั่นเองนะพี่น้อง ยังเทียบเท่าสภาพ UNC เลยทีเดียว นะครับเทียบเท่า UNC เนาะ ก็ฝากพี่ๆน้องๆลุงป้าอาด้วยนะครับนักสะสมนะครับถามใจตัวเองว่าสะสมเพื่ออะไรนะครับตั้งเป้าให้กับตัวเองด้วยนะครับเราสะสมเหรียญสะสมเพื่ออะไรนะครับถ้าเกิดว่าเราไม่รู้ว่าเป้าหมายของเราคืออะไรนะครับเดี๋ยวก็ จะไปไม่รอดกันนะครับเนาะเดี๋ยวก็เททิ้ง นะครับเก็บอุตสาห์เก็บสะสมมาแทบตายนะครับขายไม่ได้นะครับไม่มีลู่ทางนะครับหลายๆคนก็เป็นลักษณะแบบนั้นนะครับไม่รู้ว่าจะเก็บอะไรนั่นเองนะพี่น้องไม่มีเป้าหมายให้กับตัวเองนะครับเก็บมั่วซั่วเก็บสะสมไปทั่วเลยนะครับสุดท้ายก็เฟลนะครับขายไม่ได้บางทีเนาะ ไม่รู้ลู่ทางต่างๆนั่นเองสุดท้ายก็เลยเอาไปใช้ซะหมดซะเลยนะครับ ก็ฝากพี่น้องด้วยนะครับตั้งเป้าให้กับตัวเองแล้วก็เก็บให้ถูกทางด้วยนะครับเราจะเก็บเหรียญยังไงให้มันมีราคาเก็บยังไงให้ได้ราคาสูงนั่นเองนะสำหรับคลิปนี้ก็คงจะเป็นข้อมูลให้พี่ๆน้องๆลุงป้าน้าอาได้บ้างนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากคลิปไว้เพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ